ไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดทั้งหมด ถ้าปัญญาเราไม่เกิดก็แสดงว่าจิตไม่เป็นสมาธิ อันนี้ต้องจำนะครับ บางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป จึงกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่ว ถ้าอารมณ์ใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่เราก็นึกถึงตรงนี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนะ เหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำแต่ไม่รู้คุณของน้ำนกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุขสำหรับนก น้ำเป็นที่อาศัยให้ความสุขสำหรับปลา แต่นกกับปลาก็มีจิตหยาบมีจิตเลวไม่ได้รู้สึกถึงคุณของต้นไม้และน้ำชั้นใด สำหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกัน อยู่กับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติแต่ว่าไม่สามารถจะทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะทรงความเป็นพระโสดาบันได้ เรามาพูดถึงคนที่มีปัญญา เวลาเขาจับลมหายใจเข้าหายใจออก เขาก็จะนั่งคิดว่าร่างกายของเราอยู่ที่ทรงอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยผัสสะอาหารอาหารคือลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นสำคัญ สำหรับเกาลิงเวลาอาหารคือคำข้าวก็มีความสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจ ถ้าเราหายใจเข้าแล้วเราไม่หายใจออกมันก็ตาย หายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้ามันก็ตาย นั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้น มันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่ เมื่อเราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไร้ประโยชน์คือไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสมควรไหม การที่เราไม่สร้างความดี เราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อชาตินี้เราทุกข์ชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไง วันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไง ว่าใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่น เป็นอันว่าเราก็ประณามตัวเราเอง คอยจับจุดที่ศีลของเราบกพร่องไหม จับจุดที่กามคุณกามคุณของเราฟุ้งซ่านไหม จับจุดที่โลภะความโลภเรามีความโลภไหม จับจุดที่ใจอำมหิตโหดร้ายมีความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหม จับจุดที่เป็นความหลง หลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไป อยากจะเกื้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่ากิร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัย อยากทะนงตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะเด่นอันนี้มีหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนย่อสำหรับพระโสดาบัน แล้วก็หันเข้าไปทีว่าเอ๊ะนี่เรามันจะตายแล้วนี่ หายใจเข้าแล้วเราไม่หายใจออกมันก็ตาย หรือว่าหายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้ามันก็ตาย แล้วเราจะทำยังไง ทำยังไงเมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุข เวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุข สุขจริงๆก็คือพระนิพพานในเวลาตาย ในเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกธรรม